ครับ
อ๋อ <laughs> จริงเหรอ
เออต้องเยอะเยอะเยอะข้างบน
โอ้
บอกวัยรุ่น มือชะมั่งว่าออกออกทุกวัน ตัวเก้นน่ะเกือบตาย ป่าไปปักเล่นไว้
อุ้ย
เรียกว่ารุ่นนี้เทปฏิว่าพี่มือพี่มือ
นี่แหละโดนนี่แหละวันก่อนป่าเทียบเล่นตั้งเลย เป็นเครื่องเยียวบ้งว่างเยียว
พี่มือพี่มือวะ
บัดตี้เลยแหละ
แต่วิทย์เลยไหมเรา เล่งตะกี้ได้แบ่เล่งตะกี้ได้เครื่องนี้ มึงเล่นน้ำมันเลยไหมเหรอ
เราไปพูดได้ว่าเชี่ยวอยู่เลย
เล่งตะกี้ได้ เลยเลย เลย
เราถังนู้นว่า ไอ้ก้าไปไหนน้อง ฮะ เราใจนกว่า เดี๋ยวไม่เดินตั้งที่มาปิดที่อ่ะ ไม่เดินตั้งที่มาปิดตั้งที่อ่ะ มันเลยอ่ะ